สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ หน่อยอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชานะคะ วันนี้หน่อยจะไปที่นครวัดนครธม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอรถตุกๆมารับอยู่นะคะทุกคน คือที่ไปเช้าขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามีหลายคนบอกนะคะว่าถ้าหากว่าไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้นคือที่นั่นจะสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอรถก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปถึงเราจะได้เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ตุ๊กๆเราก็มารับ Oh, is what your name?
My name Red.
เลิศ
Red Red.
เลิศ
Yeah, yeah.
เลิศ I am หน่อย
Yeah, I'm not.
<laughs> Yeah เลิศ
Yes, okay.
โอเค
Nice to see you.
เดี๋ยวเราจะไปรถตุ๊กๆนะคะ ที่เราแบบบอกเขาไว้แต่แรกแล้วให้เขามารับนะคะ เพราะว่าตอนเช้ามันอาจจะมีรถรถน้อยนิดนึงนะคะ เราก็เราก็เลยนัดรถเอาไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยดีกว่านะคะ ตอนเย็นอะที่เรามาถึงนะคะเขาตรงเวลามากเลยนะ คือนัดเขาตีห้ายี่สิบแต่เขามารับ เอ่อตีห้าสิบสี่นาที ก็ถือว่าตรงเวลามากทุกคน เราจะไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่นครวัดนะคะ โอ้ยอากาศเย็นนะทุกคน จากที่พักของหน่อยนะคะ ที่ฟังกี้วิลเลจเนี่ยไปที่นครวัดประมาณใช้เวลาประมาณ สิบหก นาทีถึง ยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้หน่อยก็มาถึงตรงจุดบริเวณที่เราจะต้องมาซื้อตั๋วค่าเข้าของที่นี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมทางด้านใน เราก็จะมาบริเวณนี้ก่อน โอเค เพื่อนๆ เราก็กดตังค์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วทางด้านในเลยนะคะทุกคน ที่นี่มันประมาณ เขาบอกค่าตั๋วอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเป็นเงินเรียลกัมพูชาเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะคะ Excuse me, buy ticket for one day.
Okay, where you from, please?
Thailand?
You take photo, please.
Okay.
No. Thank you.
Okay.
You pay in real? Seven dollar.
Uh, how much for in real?
Oh, you have to pay one thousand and seven hundred riel more for this. You have a small for this.
Oh, don't have.
Okay, I will change back. But I'm a five million more.
Okay. Hmm. <laughs>
Yes, mobile room.
เขาเปิดแต่เช้าเลยนะคะทุกคนก็เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเขามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่เพราะว่าหลายคนบอกว่าคือมันสวยมากๆเวลาพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ <laughs> Thank you. ขอบคุณ
មួយថ្ងៃ one day ticket.
โอเค โอ้ have picture. ทุกคนได้ตั๋วมาแล้วนะคะ แล้วก็มีรูปเราอยู่ตรงนี้ด้วย เลิศหนอ โอเค bye bye see you have a nice day. นี่ดูสิเออตั๋วน่ารักมากเลยอ่ะ มีแบบ มีรูปเราด้วยเนาะเออเก๋ดีอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ทอนก่อนละกันนะคะเพื่อนๆ เราเดินตรงมาตรงนี้เราเห็นร้านขายขนมพอดีเนาะเดี๋ยวเราซื้อแบบ เป็นขนมติดเอาไว้แบบรองท้องดีกว่า เอาวันนี้แล้วกัน ก็จะมีหลายอย่างแหละ ขนมอ่ะ สนสดาย <laughs> How much for this one? In
Six thousand riel.
six thousand.
One hundred.
Okay, this is correct. Okay.
អរគុណ
โอเคทุกคนเราชอบแบบได้ขนมมาด้วยนะ <laughs> เราชอบแบบ เออ ความตั๋วของเขานะ คือแบบมีรูปเราอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาพี่รุดหรือริด <laughs> แล้วก็เรียกชื่อเขายากมากนะ เดี๋ยวไปหาพี่เขาก่อน โอเค we bought ticket already. <laughs> เพื่อนๆทุกคนค่ะเห็นหน้าหน่อยไหมโอ้โห โคตรหนาวเลยอะตอนเนี้ย คืออากาศแบบหนาวมาก คือมันหนาวเหมือนเราขึ้นดอยอะประมาณนั้นเลยอะซึ่งก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ ว่าตอนกลางวันจะแบบร้อนจัดหรือเปล่า เพราะว่ามันหนาวขนาดเนี้ย คือมันหนาวหนาวมากๆเพื่อนๆคุณพระ แล้วคือใส่เสื้อมาแบบบางมากนะคะเพราะคิดว่าแบบเออเดี๋ยวต้องร้อนแน่ๆเลยกลางวันอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่ได้เอาแบบแจ็คเก็ตมาอีกตัวหนึ่งสุดยอด เราว่าเราทำไมคนที่ขับตุ๊กๆทุกคนเขาใส่เสื้อแบบหนาๆกันหมดเลย มันหนาวอย่างนี้นี่เองคือไม่ไหวจริงๆนี่เขาจะมีการตรวจตั๋วก่อนเข้าด้วยนะคะสวนสบายสวัสดีค่ะ <laughs> You know Thailand? <laughs> จริงนะ คนกัมพูชาน่ารักมากเลยนะคุณรู้ป่ะ คือแบบหลายคนมากๆเลยอะทุกคน ตอนนี้นะคะ หน่อยกำลังจะเดินไปที่ปราสาทนะคะ ที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ จริงๆแล้ว อันนี้ต้องเปิดแฟลชโทรศัพท์ช่วยนะ เพราะว่ามันมืดมากมองไม่เห็นเลยนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็เรานัดรถตุกๆนะคะ เอาไว้ตรงทางเข้าที่เขาจอดให้หน่อยลงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอเขาประมาณช่วงเจ็ดโมงครึ่งเขาก็จะพาเราเนี่ยไปที่อื่นกันต่อนะคะ ก็คือไหนเหมาเขาเป็นวันไปเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาเราตกลงกับเขานะคะ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างก็ ตั้งแต่ประมาณเอ่อสิบห้า ดอลลาร์จนถึงประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ก็ลองตกลงกับเขาดูนะคะ ว่าจะไปแวะตรงจุดไหนบ้าง มันก็จะทำให้เราแบบไม่เหนื่อยด้วย เขาจะได้พาเราไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินทั้งหมดเองบอกเลย ไม่ไหวตายแน่ๆ เพราะว่าที่นี่ใหญ่มากๆนะคะ มันถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีตั๋วแบบ one day trip กับ two day trip อะทุกคนคิดดูสิ แสดงว่าบางคนเที่ยววันเดียวไม่หมดก็ต้องมาเที่ยวสองวันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า เอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ นครวัดนครธมเนี่ยนะคะ ที่ประเทศกัมพูชาถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สถานปัตยกรรมนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ว่าใครจะมาประเทศกัมพูชาเนี่ยควรจะแวะมาที่นี่ด้วยนะคะ ซึ่ง ในส่วนของตัวนครธมเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองที่เข้มแข็งที่สุดนะคะ ในยุคของอาณาจักรขแมร์ซึ่งได้มีการสถาปนาโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ จะเห็นได้เลยว่าสวยมาก แล้วก็มีคนเข้ามาแบบตั้งกล้องเพื่อถ่ายในจุดของพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะทุกคน น้อยเองก็มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราแบบเคยเห็นเนาะตั้งแต่เด็กสมัยแบบเราเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะวันหนึ่งจะได้มาที่นี่ การเดินทางมากัมพูชาครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางมาแค่คนเดียว แต่ ระหว่างการเดินทางเนี่ยเราได้เจอเพื่อนเยอะมากเลย แล้วก็ คนกัมพูชาน่ารักเยอะมากนะบอกเลย ก็คล้ายๆกับคนไทยนั่นแหละ ก็คือ มีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็ยิ้มแย้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยพาเพื่อนๆไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า ทุกคนคะ อันนี้คือทางที่จะข้าม ไปยังปราสาทที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ ขึ้นกันนะคะ ทุกคน สวยมาก อันนี้จะเป็นบริเวณ ทางเข้าที่เราเดินเข้ามานะคะ ทุกคน ตอนนี้ทุกคนพากันเดินไปทางด้านนั้นนะคะ เพื่อที่จะไปตรงจุดบริเวณปราสาททางด้านนู้น เพื่อที่จะไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มจะออกสีส้มแล้วนะคะ คงจะใกล้ช่วงเวลาพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ ที่หน่อยเดินเข้ามาทางด้านนี้ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เริ่มใกล้จะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เราก็เดินมาตามทาง จะเห็นแบบ รูปปั้นต่างๆนะคะ ที่รู้เลยว่าอายุคือนานแน่ๆ เพราะว่าบริเวณหน้าหรือบริเวณจุดสำคัญบนใบหน้าของตัวรูปปั้นเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับแบบโดนกัดเซาะไปตามลมดินฟ้าอากาศแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยแบบเนี้ยก็คือบางรูปปั้นคือหน้าจะไม่ชัดละหายไปละ เนื่องมาจาก ฝนลมบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นด้านในค่ะ สวยมากเลยทุกคน เอาจริงๆนะทุกคนถ้าใครที่ได้มาที่เนี่ย ที่นครวัดที่กัมพูชาเนี่ย คืออายุผ่านมา แปดร้อย กว่าปีอะแต่ว่ายังคง สถาปัตยกรรมได้แบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะที่กัมพูชาก็ไม่ได้ไกลจากประเทศไทยด้วย อย่างถ้านั่งเครื่องบินมาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเอง ถือว่าเดินทางง่ายค่าตั๋วเครื่องบินถูก ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตก็ ลองมาเยี่ยมชมที่นี่กันดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหน่อยจะลองเดินเข้าไปทางด้านในค่ะ คือพื้นที่ที่นี่คือใหญ่มากนะคะ เหมือนเดินไปทางไหนก็เหมือนเดินไม่ไม่สิ้นสุดสักที คือทะลุตรงนี้มาออกตรงนั้นนะคะ มันมันกว้างมากๆอะทุกคน คือไม่รู้จะเดินไปทางไหนยังไงก็คือ เดินไม่ทะลุจนครบอะ ไม่สามารถจริงๆนะคะ รู้เลยว่า วันเดียวเที่ยวไม่พอนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะ ในสมัย แปดร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะทุกคน ก็จะมีสภาพสมบูรณ์บ้าง แล้วก็ไม่สมบูรณ์บ้างนะคะ อย่างตามเสานะคะ ถ้าหลายๆคนเห็นก็ยังมีแบบ รูปต่างๆนะคะ ที่เคยสลักเอาไว้ แต่ว่าก็จะแบบดูจางๆไปบ้างแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆคะ อันนี้จะเป็นรูปนางอัปสรนะคะ ที่เขาแบบเอามาแกะสลักไว้บนผนังนะคะ คือแต่ละ รูปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ คือแบบ มันว้าวจริงๆนะทุกคน ถ้าใครที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเห็นเหมือนหน่อยคือมันว้าวมากๆมากๆ อืม ทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ อันนี้เขาต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปบนปราสาทตรงนี้กันนะคะทุกคน เพื่อนๆทุกคน เหนื่อยมาก หน่อยเดินอยู่ข้างในปราสาทอันนี้นะ มันอยู่ในเขาวงกต คุณพระเดินวนไปวนมาหน่อยยังหาทางออกไม่เจอเลยอะ จริงๆนะ คือมันใหญ่มาก นึกไม่ออกเลยนะว่าในสมัยนั้นถ้าแบบอีกคนนึงจะไปหาอีกคนนึงจะต้องไปยังไงอะ โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครอยู่ที่ไหน คือบอกเลยทุกคน ใหญ่มาก แล้วมันเป็นทางแบบวนตัดไปตัดมาณตอนเนี้ย เดินประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วไหนยังไม่เจอทางออกเลยนะคะทุกคน ทุกคนแม่เจ้า ไอทางบันไดที่เราขึ้นไปดูบนปราสาทนะ คือเขาจะให้แบบแต่งตัวให้เรียบร้อยเลย ถ้าใครใส่แบบสั้นมาเปิดมาอะไรเงี้ยก็ต้องปิด หมวกก็ต้องถอดออกนะคะ คือเดินขึ้นไปอ่ะ มันก็หวาดเสียวนะ เพราะว่าบันไดมันชัน แต่ตอนลงเนี่ย เพื่อนๆทุกคนยิ่งกว่า คือขาสั่นมาก แล้วแบบ คือต้องแบบเอาสองมือจับเลยอ่ะ คือแบบถ้าคนกลัวความสูง อาจจะรู้สึกหัวใจวายได้ อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะว่ามันมันด้วยความที่มันชันมาก แล้วตลอดเวลาให้เราก้าวเดิน เมื่อไหร่จะถึงอะเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะไรแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินดูข้างนอกกันนะคะทุกคน It's good, so beautiful and so tired.
Beautiful. Okay.
Let me see uh, the map. Uh, map
The map, okay.
yeah. We we walk here already, right?
Uh, now we are here already.
Here already.
And then we are here, this area.
Here?
Yeah, yeah.
We walk here and then
Yeah, yeah. And then we do this. Do this and then come to here.
uh-huh.
Yeah.
Next. Okay. Oh,
Breakfast?
so tired.
Yeah.
So tired.
Yeah.
<laughs> Bye. เออพูดได้เลยว่าวันนี้อีกยาวไกลกันทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้หน้ามืดนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอกินอะไรก่อนโอ้ยได้วิวกินแบบดีมากอะ่ะ ขอพักกินอะไรแป๊บหนึ่ง ขนมที่ซื้อมาจากที่ซื้อตั๋วนะคะ ก็ได้ติดขนมมาอันนึงจบจุดที่สองไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้แน่นอน เพราะว่าต้องมีไปต่อนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวหน่อยจะมากินหมูนะคะ คอหมูแล้วเขาก็จะมีขายอะไรแล้วเนี่ยปลาตะเพียนเนาะหรืออะไรทุกอย่าง แล้วก็หัวปลาย่างนะคะ แล้วก็มีเป็นเป็นปลาตัวเล็กๆ
លក់ប្រាំរៀល
ก็มีไก่ย่างเนี่ยเป็นปลาอุ้ยอยากลองปลานี้ด้วยอ่ะ
បួនពាន់ហ្មង
อยากลองกินปลานี้ด้วยอ่ะ I take this one also. How much?
One dollar.
One dollar. And this how much?
Two dollar.
Oh, two dollar.
Okay.
With rice two dollar for for fifty.
Okay. Can I sit here?
Okay.
เป็นร้านแบบต้องกินนะคะทุกคน เอา black color black color and the pink color
Me.
เพื่อนๆก็ช่วยเขาซื้อ ช่วยช่วยเขาซื้อแล้วกันเนาะไหนๆก็มาแล้วอะอาหารก็มาแล้วอะ ทุกคนคะในที่สุดข้าวเที่ยงเราก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ข้าวจานใหญ่มาหือมาจานยักษ์มาก แล้วก็จะมีปลาสามตัวแล้วก็มีเป็นซี่โครงหมูนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาแบบปลาตัวน้อยๆอ่ะสามตัว แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีถั่วฝักยาวมะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็น กระดูกอ่อนซี่โครงนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะทุกคน